บอยแอนควงลูกแฝดเคลียร์ดราม่าฟิวส์ขาดกลางโซเชียลไลฟ์สดด่าฉ่ำ ตัวพ่อตัวแม่ใจเกินร้อยบอยสิริชัยและแอนอรดีที่วันนี้จะพาลูกสาวฝาแฝดบุญธรรม น้องเพชรน้องพลอย มาเปิดโมเมนต์น่ารักเป็นที่แรกพร้อมเล่านาทีพลิกชีวิตกับบทบาทคุณพ่อ คุณแม่มือใหม่ อีกทั้งยังเคลียร์ประเด็นร้อนที่ทำเอาบอยฟิวส์ขาด เดือดกลางโซเชียลผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีธัญญาธัญญาเรศและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นี่เป็นครั้งแรกที่คุณบอยคุณแอนพาลูกแฝดบุญธรรมมาออกรายการเห็นว่าทั้งคู่ดังกว่าคุณพ่อคุณแม่แล้ว บอย ใช่ครับ แฟนคลับบางท่านบอกว่าไม่เคยดูหมอลำเลย ไม่รู้จักแอนบอยมาก่อน แต่มาติดตามน้องเพชรน้องพลอยเลยมารู้จักแอนบอยรู้จักหมอลำทีหลัง ตอนนี้อายุเท่าไหร่กัน บอย สองขวบกับอีกสามเดือน ถ้าย้อนไปจุดเริ่มต้นของการอุปการะ น้องเพชรน้องพลอยคืออะไร บอย เริ่มแรกผมได้ไปพบก่อน ผมไปแสดงที่วัดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่ผมมีความผูกพันกับหลวงพ่อมาก ท่านจะให้ให้โอกาสตั้งแต่แรกๆ ที่ผมตั้งวงเป็นของตัวเองวันนั้นก็ไปเจอคุณแม่คุณยายของน้องเพชรน้องพลอย ท่านบอกว่ามารอผมตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึง สิบถึงสิบเอ็ดโมงคำแรกที่เดินเข้ามา ซึ่งผมกำลังจะขึ้นรถ คุณบอยคุณยายขอคุยอะไรสักหน่อยได้ไหม รบกวนหน่อยคุณยายก็จูงแขนผมไป แล้วบอกว่าจะเอาหลานมาให้เป็นลูกของคุณแอน คุณบอยได้ไหม ผมก็ตกใจคิดว่าเป็นเรื่องพูดเล่นหรือแฟนคลับอยากมาคุยกับเรา แล้วหาเรื่องมาพูดแต่พอคุยไปสักระยะก็เป็นเจตนาจริงของคุณยาย ยายบอกว่ายายมีหลานสาวอยู่สองคน ตอนนั้นหนึ่งขวบยายเป็นห่วงมาก ยายบอกตอนนี้ยายอายุเยอะแล้วยายรับผิดชอบคนเดียวไม่ไหว เขามีหลานทั้งหมดหกคนแล้วยายเป็นคนดูแลแล้วทีนี้ที่เหลือสี่คนเป็นผู้ชาย ยายไม่ห่วงแต่น้องเพชรน้องพลอยเป็นผู้หญิงผมเห็นเจตนายายแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งผมก็เอ็นดูช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนทั่วไปอยู่แล้ว ยายเลี้ยงน้องไปก่อนแต่ถ้าบุญสัมพันธ์กันอาจจะได้ช่วยเหลือกันก็ได้ผมก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปถ้ายายเดือดร้อนก็โทรหาผมได้เลยยายเลี้ยงไว้ดีแล้วเขาเป็นหลานของยายโตมายายจะได้พึ่งพาอาศัยเขาเราคิดว่าเราช่วยแบบนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ผมเข้ามาปรึกษาคุณยายปรึกษาแอน แอน ตอนแรกก็ตกใจก่อนคิดว่ามีเรื่องอะไรเพราะเขารีบวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่ามีเรื่องใหญ่แล้วเขาก็เลยบอกว่ามีคนจะ เอาเด็กแฝดมาให้เราเลี้ยงหนูก็หนูคิดอะไรไม่ออกมันเป็นเรื่องแปลกมากๆหนูก็เลยบอกพี่บอยโทรถามพระอาจารย์สิมีผีบังตาหรืออะไรในความรู้สึกของหนูเพราะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆอยู่ดีๆจะเอาเด็กมาให้เราเลี้ยงได้ยังไงแล้วไปเจอกันที่วัดด้วยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับอุปการะแอนยังคะมีความคิดนิดนึงไหม บอย จริงๆผมอยากได้เพราะผมสงสารพอนั่งคุยกับยายสักพักแม่ของเด็กก็พาน้องเพชรน้องพลอยเดินมาแล้วเขาวิ่งมากอดผมเลย แล้วผมก็ขอถ่ายรูปสองคนนี่เขาจะมองหน้าผมเราก็สงสารทั้งเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆตอนนั้นกำลังกินข้าวต้มของวัดเราสงสารแต่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรแต่ไม่คิดว่าแอนจะอยากได้ด้วยเพราะงานเยอะยังไงก็คงเป็นไปได้ยากด่านแรกเราก็ต้องมาถามแอนก่อนต่อไปแอนเป็นคนคิดต่อเลยถ้าเขาไม่ติดอะไร แอนพี่บอยก็เลยโทรหาหลวงลุงณตอนนั้นเลยแต่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะบอกแค่ว่าเขาจะเอาเด็กมาให้เลี้ยงหลวงลุงบอกเป็นแฝดใช่ไหมเป็นผู้หญิงมากับยายผมขาวใช่ไหมซึ่งหลวงลุงท่านอยู่เชียงใหม่ หลังจากนั้นหลวงลุงเลยบอกว่าเลี้ยงเลยมันเป็นบุญบอยเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกเขาเอาคนมาให้เราเลี้ยงเราได้บุญแอนแล้วหลวงลุงก็วางสายไปประมาณห้านาทีท่านโทรกลับมาบอกว่าตั้งชื่อใหม่คนพี่ชื่อพลอยคนน้องชื่อเพชรนะก็ตั้งชื่อให้เลยตอนนั้นเราตัดสินใจเลยไหมว่าจะเลี้ยงแอนณตอนนั้นเป็นเวลาที่เราต้องพักผ่อนเพราะเรามีงานทุกวันเลยแต่กลับนอนไม่หลับ เพราะคิดเรื่องนี้บอยหลังจากนั้นเราก็บินกลับมาที่กรุงเทพแอนก็อยากเห็นผมเลยโทรหาแม่และยายของเด็กมาพบเราที่สนามบินวันนั้นก็บังเอิญเหลืออีกห้านาต้องเข้าไปแล้วเขามีหลานหกคนมามอเตอร์ไซค์คงไม่ไหวก็ต้องเรียกแกร็บไปรับ ทีนี้ตรงหน้าสนามบินเขาไม่ให้จอดรถเราก็รีบด้วยเปิดประตูรถออกมาคือเยอะไปหมดแอนก็ได้อุ้มไม่ถึงสามนาทีอยู่หน้าสนามบิน เห็นว่าความรู้สึกเหมือนฟ้าประทานเด็กทั้งสองมาให้ บอยผมไม่ได้มองถึงเรื่องความเชื่อแต่ผมเชื่อในสิ่งที่หลวงลุงบอกว่าเราได้บุญไม่ต้องไปคิดอะไรมากเด็กสองคนนี้มีบุญสัมพันธ์กับเรา บางอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่รับลูกมาก็ไม่ได้ตัดสินใจเลยทันทีแล้วก็มาชั่งใจบวกลบคูณหารต้องศึกษาเรื่องกฎหมายต่างๆจริงๆผมอุปการะเด็กเยอะทั้งพระ ทั้งเณรที่ส่งเรียนคนที่ไปช่วยงานที่บ้านแดนเซอร์ลูกน้องผมมีสามร้อยคนมากกว่าห้าสิบคนเป็นเด็กกำพร้าช่วงโควิดเรารับเลี้ยงเลยแล้วหาอะไรให้เขาทำในช่วงนั้นน้องเพชรน้องพลอยใช้เวลาสองเดือนในการตัดสินบอยใช่ครับน้องยังเด็กอยู่แล้วเจตนาของคุณแม่คุณยายอยากให้เอามาเป็นลูกแบบถูกต้องเราก็อยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเพื่อ save ทุกอย่างเขาก็ยังเด็กอยู่เห็นว่าคุณยายเอาเอกสารเสื้อผ้ามาให้หน้าเวทีบอยตอนนั้นก็ตั้งคำถามเหมือนกันทั้งเรื่องที่เราจะมีลูกเองหรือเปล่าและช่วงนั้นยายผมเสียเราก็ทำงานปกติแอนก็คิวเยอะผมก็คิวเยอะคิดว่าถ้าไม่มีลูกของตัวเองก็ไม่เป็นไรหรอกเนอะไม่มีก็ได้ เราก็วางแผนเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วพอมีน้องเพชรน้องพลอย เข้ามาเราก็กังวลว่าใจอนาคตจะมีความยุ่งยากกับครอบครัวน้องหรือเปล่าหรือกฎหมายมันจะเป็นยังไงแล้วแม่เรายายเราครอบครัวเราจะยังไงมันก็เป็นคำถามกันถ้าเรารับเขามาเลี้ยงเป็นลูกเราก็ต้องทำเพื่อเขานะเขาก็คือลูกเรามีสิทธิทุกอย่างเราก็ต้องเต็มที่ต้องมีเวลาให้เขาได้ถามครอบครัวน้องไหมทำไมเลือกพี่บอยพี่แอร์บอยแม่และยายเขามาพบผมสองถึงสามครั้ง เราบอกว่าอย่าเพิ่งวันที่ตัดสินใจรับเลย เขาเอาเอกสารเสื้อผ้าเอาไปยื่นให้ผมหน้าเวทีพร้อมกับอุ้มน้องไป ซึ่งไม่มีใครรู้มีแค่เราสองคนที่รู้ แอน พอเขาเอามายื่นให้หนูก็อุ้มเลยทั้งสองคนแล้วมองหน้ากันแล้วสงสาร แต่ณวันนั้นเรามีงานที่ต้องไปต่อต่างจังหวัด เรารับไว้เลยไม่ได้ก็เลย บอกว่าแม่กับยายใจเย็นๆนะ เดี๋ยวนัดไปคุยกันอีกครั้ง ถ้าเอาไปวันนี้ยังไม่พร้อมแน่ๆบ้านเรายังไม่เคยเลี้ยงเด็กเลย หนูก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง บอย แต่เราก็เตรียมเอกสารและเสื้อผ้าน้องไปด้วย ทุกวันนี้กระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยหรือยัง บอย เรียบ เคยกังวลไหมถ้าวันหนึ่งเราเลี้ยงไปจนโต แล้วแม่เขามาขอคืน บอย มันจะมีข้อกฎหมายที่เราทำถูกต้อง แต่การที่แม่หรือคุณยายจะมาพบและต่อไปถ้าเขาได้ดูแลบุพการีของเขามันก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็เลี้ยงแบบเปิดเผยอยู่แล้ว เพราะลูกก็อยู่ในโซเชียลเราได้แจ้งได้บอกแฟนคลับก็สงสัยตอนแรกเราก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละ พอทุกคนเห็นเอ๊ะ ยังไง เริ่มมีคำถามปิดไม่ได้ก็ต้องมาไลฟ์บอกเราก็ค่อยๆเล่าให้เขาฟัง แต่ผมเชื่อว่าการที่เราให้ความอบอุ่นเขา เราเต็มที่กับเขาผมเชื่อว่าลูกคงไม่ได้คิดอะไรมาก ตั้งแต่ที่รับเด็กๆมาได้ติดต่อกับคุณแม่คุณยายของเด็กๆไหม บอย ครั้งล่าสุดคุณแม่คุณยายมาเซ็นเอกสารที่พัฒนาสังคม เรื่องน้องหลังจากที่เรารับมา สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ก็ถามอยู่ยายคิดถึงไหมคิดถึงแต่โชคดีได้เห็นลูกทุกวัน เพราะว่าอยู่ในโซเชียลยายบอกว่าคิดถูกต้องแล้วที่มอบลูกให้คุณแอน คุณบอยไม่ได้ห่วงเลย เพราะเห็นทุกวันคนที่อยู่รอบตัวเราก็เอ็นดูเขาก็บอกว่าเขาสบายใจ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อเลยพอมีลูกแฝดชีวิตเปลี่ยนไปเลยมาแอนสำหรับแอนเปลี่ยนนะคะ ปกติเราเป็นภรรยาก็ต้องดูแลสามี ดูแลบ้านจัดการอะไรหลายๆอย่าง รวมถึงงานของเราเองเราก็มีลูกน้องแล้วพอมีลูกเราต้องแบ่งส่วนนี้ให้ลูกอีก ตั้งแต่มีน้องไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต คือสัญชาตญาณความเป็นแม่หรือเปล่าที่บอกเรา โอเค เราต้องทำเพื่อเขาต้องมีเวลาให้เขานะ ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วอบอุ่น อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้เกิดจากเรา มันก็ต้องมีอะไรที่ละเอียดอ่อนให้เขาเชื่อว่าเราเป็นแม่ หนูก็ต้องเรียนจากแม่หนูอีกที แล้วอยากจะมีลูกของตัวเองจริงๆ แอน ถ้ามีก็ดีแต่มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้เฉยๆ เพราะช่วงสองปีที่ผ่านมาเราพยายามจะมีแต่ก็ไม่มีมีไม่ได้โอเค ถ้างั้นงานก็เยอะอยู่ก็ขอทำงานไปก่อน แล้วแบ่งเวลายังแอน จะสลับกัน ถ้ามีเวลาแอนก็จะอยู่กับลูกพี่บอยกลับบ้านไปมีเวลาก็จะอยู่กับลูก แต่ถ้ามีเวลาอยู่ด้วยกันก็จะอยู่ด้วยกันนานที่สุด บางคนมองว่าเด็กสองคนนี้สบายแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขายังมีกรรมของเขาอยู่ บอย ใช่ครับ คนอาจจะมองว่าเขามีชีวิตใหม่มีครอบครัวที่เราสามารถให้อนาคตที่ดีกับเขา เพียงแต่ว่าในมุมของผมเขาพลัดพรากจากพ่อแม่ เห็นว่าเด็กสองคนนี้แตกต่างกันสุดขั้วเลย บอย ใช่ตอนแรกๆแอนยังจำลูกไม่ได้เลย ซึ่งทั้งสองมีส่วนต่างกันบุคลิกท่าทางน้ำเสียงก็ต่างกันอารมณ์ก็ต่างกันแอนจริงๆน้องเพชรจะตาโตกว่าน้องพลอยนิดนึงบอยน้องพลอยมีความเป็นพี่สาวเริ่มมีความเสียสละตั้งแต่ตอนเด็กเลยเวลาน้องเพชรร้องไห้เอาก็จะไปปลอบ มีนิสัยเหมือนพ่อแม่บ้างไหมแอนน้องเพชรจะเหมือนพี่บอยแม่บ้านบอกว่าจริงๆน้องเพชรไม่ได้เหมือนแอนนะน้องเพชรเหมือนพี่บอยเพราะว่าชอบบังคับน้องพลอยจะรักสวยรักงามจะเป็นคนอ่อนหวานแต่น้องเพชรจะห้าวห้าวนิดนึง พ่อหลงลูกหนักมากๆบอยก็ห่วงอยู่ครับแม่แอนมีเวลาอยู่กับลูกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปกติจะทำนาแต่ตอนนี้ยกนาให้ญาติทำเลยเพื่อดูหลานจริงๆปักหลักในเมืองขอนแก่นหมู่บ้านเป็นโครงการเด็กจะทำกิจกรรมได้ไม่มากอยู่แต่กับทีวีคุณยายก็จะพาไปบ้านนอกมีสวนมีต้นไม้มีสนามมีดินมีทรายให้เล่น เห็นว่าตอนนี้วางแผนอนาคตไว้ให้ลูกสาวแล้วบอย วางแผนเรื่องโรงเรียนแอนเริ่มหาที่เรียนแล้วว่าอะไรจะเหมาะกับเขาแต่ถ้าในอนาคตเขาโตขึ้นมาเลือกได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่ความชอบเลยหรือจะมาในแนวหมอลำนักร้อง มีไหมแอนมีค่ะด้วยความที่เขามาอยู่กับเราแรกๆเขาคงไม่รู้ว่าเราเป็นหมอลำแต่เวลาเปิดเพลงเขาก็จะเต้นจะโยกตลอดบอยก็มีพาขึ้นเวทีบ้างเวลาเราเล่นใกล้ๆให้ไปซึบซับถ้าเขาโตมาทำงานในสิ่งที่เราทำก็เป็นสิ่งที่ดี แต่สุดท้ายเขาขอบอะไรเราก็จะสนับสนุนมีคนมาด่าพี่ด่าถึงครอบครัวบอยวันนั้นผมทำการแสดงอยู่แล้วมีแอนแสดงด้วยปกติเราไม่ค่อยอยู่ด้วยกันผมแสดงเสร็จลงมามีญาติบอกน้องบอยลงมาดูคลิปนี้หน่อย เขากำลังไลฟ์สดด่าน้องบอยอยู่ผมก็พิมพ์ดูชื่อเพจยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บอกแอนด้วยแต่ผมต้องรีบขึ้นไปบนเวทีแล้วเพราะถึงคิวพอลงมาเขาก็ยังไลฟ์อยู่ผมก็เข้าไปพิมพ์บอกว่าพี่พูดให้คนอื่นเสียหายแบบนี้ได้ยังไงแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดขนาดนี้ซึ่งผมมองว่าเกินกว่าเหตุ ว่าผมคบไม่ได้ลิ้นสองแฉกคือมันแรงผมก็ทักไปทัวร์ขอขึ้นกล้องถ้าไม่ชัวร์หรือไม่เข้าใจเรื่องอะไรก็ถามได้แต่เขาลำแอนก็นั่งฟังพอเขารู้สึกว่ามันมากเกินไปก็เอา Facebook ของตัวเองไลฟ์สดผมก็เหมือนในคลิปเลยให้แฟนๆได้เห็นว่าเขาพูดถึงเราอยู่ซึ่งผมคิดว่ามันแรงเกินไปมีอะไรเราคุยกันได้นะมันเกินไปหรือเปล่า สุดท้ายเขาออกมาขอโทษบอยใช่ครับเขาโพสต์เพจได้มีโอกาสได้คุยกันไหมแอนความรู้สึกตอนนั้นแอนไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาก่อนหนูดูก่อนขึ้นเวทีแป๊บหนึ่งพอลงมาก็คือไม่ไหวแล้วจริงๆหนูเป็นคนที่บอกว่าไลฟ์เลยพี่มันไม่ไหวแล้ว วันนั้นคุณบอยเดือดมากกลัวคนมองเราไม่ดีไหม บอยภาพของผมเป็นประมาณนั้นผมทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีทำงานเป็นนักร้องหมอลำดูแลลูกน้องจำนวนมากเป็นผู้ใหญ่มาตลอดในวงการนักการเมืองในวงการเพื่อศิลปินทุกคนก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันไม่เคยเห็นผมหลุดขนาดนั้นซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมหลุดจริงๆซึ่งมันก็แรงอยู่ไม่ควรแต่มาด่าถึงพ่อแม่เราบางทีเราก็โมโห